สวัสดีค่ะมาชวนชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่กับกะหล่ำนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่กะหล่ำนะคะ เนื้อสดนะคะหมูสดนะคะอร่อยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็วันนี้อยากกินร้อนๆนะคะอุ่นๆนะคะ ทำให้เรานะคะมันมีนะคะเราไม่มีลูกชิ้นนะคะเราก็เลยใช้ กะหล่ำนะคะกะหล่ำนะคะแล้วก็ เนื้อหมูสดนะคะเราก็เอาไปต้มไปลวกนะคะเพราะเรามีน้ำของเราอยู่แล้วนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นน้ำปรุงนะเอามาปรุงใส่น้ำเองนะคะ เส้นหมี่ก็มีแล้วค่ะนุ่มๆนะคะวันนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกะหล่ำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวกะหล่ำหมูสดนะคะอร่อยอร่อยนะคะกินกันไหมคะมากินกันได้ร้อนๆนะคะเพิ่งร้อนแล้วอุ่นๆแล้วเนื้อไอ้เส้นหมี่เขานุ่มดีนะคะกินแบบว่า โหนิ่มไม่แข็งนะคะกินแล้วก็รู้สึกว่าหอมเขาบอกว่าที่ซื้อมาเป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่นะคะข้าวหอมมะลินะคะอร่อยนะคะแล้วเราก็จะมีผักดิบนะคะเอาไว้จิ้มล้างเกลี้ยงแล้วนะคะผักนะคะล้างเกลี้ยงหมดแล้วนะคะค่ะมาชิมเลยอร่อยมากเลยจ้า นี่นะคะใส่ผักกะหล่ำเนี่ยอร่อยเนาะอร่อยมากค่ะ มีในตู้เย็นนะคะผักอื่นเราไม่มีมีกะหล่ำแล้วก็ใส่กะหล่ำมีหมูไม่มีลูกชิ้นเราก็ใส่หมูสดนะคะหมูสดนี่เราต้องเอาไปลวกก่อนแล้วค่อยมาใส่ที่หลังนะเพราะไม่ให้เขาเหม็นคาวนะคะค่ะมากินกันได้เลยค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยนะคะ น้ำไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะคะเพราะเครื่องปรุงรสของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะน้ำเขาพอดีพอดีเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะ ก็มาชวนชิมกันนะคะค่ะนี่แหละค่ะอร่อยทุกเส้นทางนะคะ อร่อยทุกเส้นทางของเราไปเลยนะคะ มีทางไปทางไหนก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยไปทางไหนก็อร่อยเหมือนกันหมดนะคะ นี่นะคะ เราจะไปตลาดแต่ละครั้งนะเราจะไปหาของกินนะคะ หิวหิวนะคะเห็นอะไรก็ไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวนะคะไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะคะขอกินง่ายนะคะก๋วยเตี๋ยวกินง่ายนะคะ ข้าวแกงส่วนมากจะมันไม่ค่อยจะมีขายมากนะคะมันจะมีเห็นไปก็ ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่อะไรพวกนี้นะคะข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ข้าวแกงไม่ค่อยมีเลยค่ะนี่ก็อร่อยนะ อร่อยกินเยอะๆนะคะมากินกันด้วยกันนะคะเราใส่พริกก็ ประมาณ1ช้อนพริกป่นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เผ็ดมากนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวกะหล่ำปีนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะอบอุ่นค่ะอบอุ่นกินว่าเวลาอากาศเย็นเนี่ยนะคะมันรู้สึกว่าแบบมันเย็นแล้วก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่นในกายนะคะ กินอบอุ่นอบอุ่นนะคะ วันนี้ก็ขอพูดเรื่องกินส่วนมากจะไปข้างนอกนะ ก็จะเป็นเรื่องการกินหมดหรือว่าเราซื้อมาทำที่บ้านอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นการกินเยอะหรือว่าเราจะปลูกต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ที่เรารักแล้วเราก็เอามาปลูกนะคะอันนี้ เราทำนะคะ ช่องนี้ทำ ทุกอย่างนะคะ ทำหลายอย่างนะคะ อยู่ในช่องนะคะ ค่ะเพราะเราอยากทำอะไรก็ทำนะมันทำให้เราสบายใจเราก็ทำนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะนี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ เราก็ยังไปพูดต่อนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขนะคะ เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะกะหล่ำเนื้อหมูนะคะกะหล่ำเนื้อหมูสดนะคะ ก็อร่อยอร่อยเลยนะคะ กินได้เยอะแต่เพราะว่ากะหล่ำเนื้อผักของเขานิ่มนิ่มนิ่มมาก นิ่มและอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห ของเนี่ยจะมาขายหน้าบ้านนะคะ เป็นรถนะคะ รถขายของจะอยู่ตรงหน้าบ้านค่ะ มากินกันได้เลยจ้า อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ โอ้โห อร่อยเลยนะคะ เผ็ดเผ็ดนิดหน่อยไม่เผ็ดมากนะ ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่แต่เผ็ดนิดหน่อยนะคะ เผ็ดกำลังดีนะคะ ประมาณพริกป่น1ช้อนเล็กๆนะคะมันไม่เยอะหรอก นะคะ แล้วเราก็กินผักสดกระหลับนะคะ เพราะเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่น้ำเราใส่เกลือนะคะ แช่นะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็ใช้เกลือได้เกลือบ้านนะคะ ใส่ไปในน้ำแช่แล้วก็พอดีพอเขาไอ้นั่นได้ที่เราก็เอาน้ำทิ้งแล้วเราก็ล้างใหม่อีกรอบนึงนะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะกำลังกินนะคะ ไปข้างนอกก็ต้องเจอของกินแบบนี้แหละค่ะนะ ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะคะ เรากินแล้วเราอิ่มนะคะ มีความสุขเราก็กินไปนะคะ ไม่รู้ว่าวันต่อไปเราจะมีเมนูอะไรมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ วันนี้เมนูก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะกะหล่ำปลีหมูสดนะคะ ค่ะหมูสดนี่ไม่ใช่ว่าสดนะคะ สดที่มีเลือดนะคะ หมูสดก็หมายถึงสดนะคะ ต้มไปสดแล้วก็ตักขึ้นมาแบบว่า ให้อร่อยให้สุกนะคะ ให้สุก นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขในครัวเรือนนะคะ เดินทางไปไหนขอมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ